กัปตันเอ็มฟาร์มนะครับแอดมินจะจะพามาดูว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับวัว เป็นสัดช้านะครับหรือมีปัญหาเกี่ยวกับโรคสืบพันธุ์นะครับก็แนะนำให้เสริมด้วยนะครับที่ฟาร์มใช้คือตัวซีลีเนียมนะครับตัวนี้จะเป็นแก้ปัญหาระบบสืบพันธุ์ของ แม่พันธุ์นะครับนะถ้าเป็นพ่อพันธุ์ก็จะเพิ่ม คุณภาพของอสุจินะครับปริมาณอสุจิแล้วก็ถ้าถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็เกี่ยวกับเป็นกับสัดเร็วขึ้นนะครับหลังคลอดนะครับหรือ เราจะให้ ลดปัญหาในเรื่องของ เกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์นะครับอย่างเช่น กับช้าต่างๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการเป็นสัดเร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวซิลิเนียมนะครับนะ ตัวนี้ก็ใช้ประจำนะครับสำหรับวัวที่ หลังคลอดนะครับตัวที่หลังคลอดก็แนะนำให้เกษตรกรได้นำไปใช้นะครับตัวนี้นะครับตัวซิลิเนียมนะครับก็ พวกเกี่ยวกับมดลูกอักเสบต้นอักเสบนะครับก็แนะนำนะครับแก้ปัญหาได้นะครับตัวนี้ลดปัญหาได้นะครับนะแล้วก็พวก ที่มีปัญหาเกี่ยวกับลูกตาในท้องนะครับก็แนะนำให้เสริมด้วยซิลิเนียมนะครับตัวนี้นะครับสำหรับการใช้นะครับก็หนึ่งกิโลต่อประมาณหนึ่งช้อนนะครับสาธิตให้ดูเลยนะครับ หนึ่งกิโลกรัมก็อาหารข้นนะหัวอาหาร ไหนก็ได้นะครับ มาหนึ่งหนึ่งกิโลกรัมนะครับ แล้วก็ ซีลีเนียมนะครับ ซีลีเนียมจะเป็นผงๆแบบนี้นะฮะ หนึ่งช้อนพอนะครับ ใส่ไปนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับนะ อันนี้ก็เป็นแม่พันธุ์นะครับนะ หลังคลอดนะครับ ผสมให้กินเลยนะครับต่อหนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับกินนะครับ ดูว่ากินดีไม่ดีอ่ะผสมให้กินแบบนี้เลยนะครับ อันนี้ดวงจันทร์นะฮะ อันนี้ มีดวงจันทร์ผสมแล้วนะครับนี่น้องกล้วยหอมนะครับนี่รอเป็นสัดนะครับอันนี้ก็ให้กินซีลีเนียมตลอดนะครับ นะ ก็หลังคลอดแนะนำให้กินนะครับ ขอบคุณครับสำหรับใครที่สนใจก็สามารถ inbox สอบถามเข้ามาใน inbox นะครับของเพจได้เลยนะครับ ก็เป็นแนวทางของกัปตันเอ็มฟาร์มนะที่ใช้ตัวนี้นะครับก็ลองไปใช้ดูนะครับแก้ปัญหาเกี่ยวกับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับวัวเป็นสัดช้านะครับก็แนะนำให้ใช้นะครับขอบคุณครับ